แกงไก่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อมันอะไรแกงไก่อะแกงไก่บ้านใส่หมักผักใส่
เครือใส่ตัน
เครือเสตันใส่ใบมะเขียบอ่อน
อืมน่ากินขนาดเล
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ย อาหารแรง
แซ่บๆนำกันมาเด้อมาเด้อนี่แหละ อาหาร ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บหอมไผขี้ดื้อสีมือขึ้นไผขี้ดื้อบอกมาไผขี้ดื้อ
เห็ดสายสันแบดพอขาด
ซื้อมาบ่ทันพ่ออันสิบมือเธอดึงขาดเลยฝนก็ตกพอกระเทินน่ะบ่แห้งดอกพี่น้องเอ้ย
เออเดี๋ยวพอตั้ง
ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก
มันยังตกลิ้นอยู่
ตกค่อยๆ
ถ้าเหล่งคักได้เข้ามาดอกแต่ว่าแมวว่าเล็กกันคือโต๊ะห้องทั้งผืนมันอยากหน่อยหัวแหละแกกล้าแกยังไงสบาย
สำกะซิวๆของพี่ไอตาเราเห็นกะห่างๆหนึ่ง
มันก็มีซกอีกวะนะจะเห็งนี่กันนั้น
สกกะซองอันก็มีนะเนาะแหละแม่นพี่น้องเอ้ยไปติดตั้งอันนี้มาเพื่อนั้นเขาจะกระจับเล็กใส่ท่านนั่นแหละสกสเตอร์จับใส่หายแท่งถอดได้อยากถอดก็ถอดออกได้
พอก็พอได้ป่ะ
แต่ว่าแก่กับบ่แก่นะเกินสามร้อยห้าสิบโลหรือว่าร้อยแปดสิบนี่ทางดีก็ไปได้อยู่
อืมมันจะขี้เลยฝนยังตกอยู่ไปจักยังไงยังไง
ฝนตกฝนตก
ฝนตกลูกไปขี้ขาวปะขี้ขาว
นี่แหละพี่น้องเอาจ้ะออกกันยำแรงแมนแมนเท่าแม่เกลือปลาแล้วบรรยากาศน้ำแรงพี่น้องเอ้ยปลาก็แซ่วๆอยู่นั่นแหละได้หัวอาหารมาให้กินบ่อนแซวแซวอยู่ฝนก็ตกหยุดไปแต่ว่าบอนบอนเฮานี่ถือป้ายมันพี่น้องใครอยู่ถ้ามันตกแห้งแล้วก็ยันกาเฮาโฮมนะแต่ว่าก็ใครอยู่ถือว่าวิทย์ไปแล้วเล็กมันก็บ่ใหญ่บ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่าแก่สบายอยู่ดอกแก่กล้าแก่ขาวสามสามสี่สอบนี่ได้แก่เกินก็มันก็สิแพ้รถเฮาแหล้วโอเคแก่ขาวไปสีก็สามสอบสี่สอบสบาย จากก้าวเข้าสู่ฤดูฝนน้องบักหุ่งเฮามีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่มาเบิ่งดู <laughs> จับอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันก็เริ่มเป็นดอกลายของมันนี่ฝนตกใส่มันล่ะ ก็เป็นดอกลายขึ้นมาขึ้นมาได้แล้ว จับให้ก็ยังไคแต่ว่าต้นนี้ยังมีใส่หม้ออยู่ต้นนี้ ยังมิดอยู่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
เด้อพี่น้องกินข้าวแลง
สวัสดีพี่น้องขันกัน
แกงไก่ แกงไก่บ้าน
โอ้ย ลุก
มากินข้าวกับตับไก่
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืมน้ำให้เลยโอ้ย
บ่บ่
พี่น้าแม่พี่
ปูนะแม่ปูไป
กินแม่ไป
สวัสดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้อง
กินข้าวน้ำกัน
อืมอืมอืมขอบใจเด้อขอบใจเด้อ เราจะไปหาเห็นยังอีกแล้วเนาะ มาหาแม่พี่มาหาแม่พี่
อืมพอแล้ว กินเย็นๆกินยังหอม
สิกินเย็นๆมันฮ้อนบ่
เอ็ดโพสต์ของได้ข้างเดียวเนาะ
อืม
เอาไม่ใช่
ข้างอื่นบ่บอก
ไม่ใช่
เอาในแก้มทางแหละในโตนั่นแหละ
ยังออกอยู่
อืมยังอ่อน
มันถึกมันถึกแจ้ง เอามามาลูกมามาแม่มา
อืม
แซ่บบ่ เออถ้าอ่อยนะแล้วก็บ้านคณะเงินแล้วเมื่อแล้วบ่บ้าน
บ่เห็น
เมื่อแล้ว ฟังหมอลำไปนำปั่นไปไถนาไปนำ
ฮะก็จะเห็นแล้วปีนี้แหละ <laughs> ตั้งแต่เกิดมา เขาจะอยู่นั่น เห็นละเหมือนปี
ชีวิตคนเฮาเท่านั้นแหละ
เฮ็ดงานไปนำฟังหมอลำไปนำ
หักกันได้ก็เฮ็ดไป
เปิดจะเบิดคืน
เอาบอกอย่าเปิดดังแล้ว
อืมเขาก็ปวดดังมันนี่อ่อนๆ ฟังนัชชาบริเห็นว่ามันนอนหลับ
ความสุขของเราเขาหมอลำ
ง่ายบ่เสียงเขาเจ้า มันจ้า
บ่น่าเนาะเหี่ยว
ว่าได้ไง
ทำอยู่หลังเก่าเรา
มันก็ จะเพิ่นหน่อยกว่าเพิ่นเนาะ
ต่ำๆบ่
อืม
ต่ำๆโอ้ยเฮาว่า
ใหญ่กว่าเก่าแล้วก็เถอะของขาเนี่ย ของบางไฟ
อืม
อันว่าคิดในใจแล้วก็บ่ย้านผีเนาะโอ้ยเหี่ยวว่ะ
แม่นี่นอนบ่หลับจักเที่ย ต่ำปานนี้
แล้วกลางหมูเลยเนาะ
บ่หลับมันต่ำ
เรามีหมู
เขากับเจ้ามันก็ต่างกัน คนละเบอร์คนละ
กินเลยไปไปไป
เบอร์สิบเอ็ดกับเบอร์สิบสองบ่
ต่างกันเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สามเบอร์สามสิบ
อืม
มามา มากินน้ำแม่พี่
เออไอ้วันนี้ดึงเขาหมดไปน้ำอ่ะ
โอ้ไปไปหาเห็ด ไปขอโทษเอื้อแล้ว น้ำเพียงปิดอะค่ะ
ปิดยังมันเนี่ยฮะ
ฮะไหนมา
มาไปจะไปดึงพงเบื่อได้พงเบื่อเจ็บเด้อค่ะเอื้อดึงพงมึงห้ามเนี่ยเนี่ยเจ็บบ่บัดนี้ นะเอื้อก็เจ็บคือกันเอื้อก็มีชีวิตจิตใจ มาอย่าไปเห็ดเด้อ
กอครับ กอเขาแล้วถึงลงตัวหลุนเพิ่นปอก
อืมแม่บ่อยู่เขาจะปกอยู่ดอก น่ะค่ะว่าเออ
หืม
มึงก็บอกนะ
ตัวแท้
อืมไหนบ่
เออวะเรียนแบบ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าดื้ออย่าดื้อบ่ได้ซาเล้งมาหันน่ะ ขี้เกียจจะเอาไปแล้ว เชอะเชอะเชอะทำมันยังสิขึ้นจูบอยู่
ยอมแล้ว
ใส่ใส่เด้อมึงห้ามใส่ใส่เด้อลูกใส่ใส่เด้อ ไม่ไม่สดเลย
อืมไก่บ่ได้นอนพุ่น
หืม กินไปกินเนาะ
กินข้าวกินข้าวลงไป
เราเป็นไง
เอาแก้วน้ำมาห้ามใส่
หืม
เดี๋ยวหนักมันทำหน่อยมีแต่
เททิ้ง
หนักยังเราคุณนาย โอ้หนักละ หนักบวง
เอา มามาเร็วมา
กินหัวไก่ เขากินหัวไก่ว่ะ
มามาแม่
ป้าก็ไม่เตะไปแต่ไหนครับ
หึ
เปียงเปียงอยู่
พ่อจะแห้งบ่
อ้าวมันมีดิฮะ
เดี๋ยวคุณมือตกเลย
อืม
มันก็ค่อยๆ
อืม
ขาดังเลยอะ
จะไปดับไฟไว้สักสักสิบติดจะบอก
เขาออกออกมา วิดบ้านคือหมองมาฮอดบ้านนาหอยไฮเนี่ยจะน้ำจากไรที่
อืม
มัน
มันขึ้นหมดนี่
มันใส่จอกมันพาว่า
ตกก็จะแก้แล้วนะ
ไปพาเห็ดอ่ะ
คนก็ตัวที่
มาเร็วมาเร็วอ่ะ
ใจกลางมันอยู่ในพวกมะค่ำ
แห้งนะ
อืม
แต่มันแซ่ผมบ่มีคือว่า
มาหาปังแห้งบ่
ดูไว้เอาหอยปังแห้ง
แห้ง
แห้งหลายเถื่อแล้วเนาะหอยปัง
ไปโลด
ถ้าครัวไปดินได้คือว่า
มันอยู่เนาะ
ถ้าน้ำถูกก็ถึงมีผลไปอีกคือว่า
เอาไปโลด
คนมาแต่ตึกสิดุงลุกลายแต่บัดหน่อย ทางไปดุด สี่หาคนผู้วางไปนะตึกสิดุง ทางเมื่อไหร่คนหนึ่งเนาะ
เมื่อสองเลย
น้ำได้น้ำไหลได้เลยนะ
บุญละนะ เฮ้ยมันแห้งกันตามอะไรมาเลย
ไรปลาบุขึ้น
อืม อืม
ไปไป
มันเผ็ดดูมันเผ็ดโอ้ยเอามาหักกันเนี่ย
มาหาแม่มาหาแม่
เอาแม่ไป
เฮ้ยเฮ้ย
บอบอบอ
มาหาแม่เกี่ยมใหญ่ได้อค่ะ
เยี่ยมลูกเยี่ยม
ผมพาไปขี่ซาเล้งได้
อืมไม่พ้นตกตกหยุดตกอะ
มันจากบ้านเลยลูกมันสิเผ็ด
ตกเก้าแล้ว
อืมจับบวงไป
มามามาเห็นไหมมาให้ยาอ้วนยาลูกยากินลูกป้าป้าแม่ขอได้ลูกป้าป้า อืมมาหามีอยู่
อืมอ่ะมือ
มาพี่มามาพี่มา มาแล้วแม่พี่เนาะ คนนี้ผมมามาขี่ซาเล้งมาหาแม่ มามันขี่ซาเล้งบ่ใส่มาดู ใส่มาดู ตาข้าเจ้าเคี้ยวอ่อนเลยเนาะหน้าไก่ๆ
อืม
ไป
มาใส่
ออกเลย
เคี้ยวอ่อนแล้วอืม เอาไก่ดื้อจังว่าลงกินแล้วเว้ย
ไม่ไหวเอ้ยกูหักกูหักเลยหอยเนาะไก่ ไปส่งมือ กินน้ำ ยังไปนอนนะที่มันอะไร
ขึ้นมาหลายตัว
นี่ขอซื้อตะนางมากมึงเลยเอาไว้
กลางทางนี่เนาะ
คือไม่ฮะ
บ้านนั้นขึ้น บ้านนั้นนะห้อยปัง ตั้งมันจะได้กวางให้สันจังไรเอาตุ๊กเตาใส่นะ ถ้าซื้อว่าหันนะก่อใหญ่นะก่อเท่าไหร่วะ
ตามหาบ่
ต่อกันไป
บ่นะ จะนางเขานะ หำ
สี่ร้อยกว่า เบิดดึงสายจากแบตขามันก็สิไปดึงสายโซลาร์เซลล์ขาได้ด้วย
เออไปเออตีมาเบิ่ง ฮะ บ่ดึงใจอันโทรศัพท์ขาดเลย
อืมสายจากแบตขาแล้ว
สีดำมาแล้ว
อืม
ยังแน่มึงปากอยู่ได้ฮะ นะ
อย่า
มันไปเห็ดกับโทรศัพท์กับถัดอยู่จ้ะฮะกูไปดึงลงมา
ตีได้ตีได้นี่ฮะฮะ
กูไปได้เบิ่งวะ
ตีแห้งได้แต่มาหัว
อืม
มื้อในวันพุธแต่บ่มื้อในฤดูพฤหัส
มุด
วันพุธเนาะ
มุดบ่ชัว
อืม
หืม
มันผุดจับจับ มาเพิ่งเตียนมึงให้มือมา ฮะหามือข้างไหนฉีก
บ่บ่บ่
กระดูกกระดูกกระดูก
เขารู้ว่า
หาเห็ดแต่เอื่อยเด้อเอื่อยสิบ่เอื่อยสิบ่ซื้อดีโดดจะกินจะเถื่อ
แน่บาทนี่เซ็ตมือหน่อย เลยสิพอกินดีโดน้ำได้น่ะ
หากินดีโดนั่นเหรอ
อืมอืมอืม
สูบเก้าอีก
แล้วมักสุกแกะมันก่อนอือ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 
เดี๋ยวไปเฮ็ดเอื้อยแพงเอื้อยได้มาแล้วเอื้อยได้ซื้อขนมเอื้อยได้เบิ่งเจ้าน่ะ เดี๋ยวมาเอื้อยนี้ไปเฮ็ดได้ได้สบัดนี้บ่มีไผเลยบัดนี้
เออ เออ เออ
เนี่ยมันใส
เออ
โอ้ยตีนมันน่ะนะแห้งกันเหนียวแห้งแข็ง
อืม
น้ำบ่ขาดแต่บนเขายังน้ำบ่ได้
อืมนี่สนางมัน
เบิ่งเบิ่งสิจำปอดอันตีนบ่อยากกินตีนบ่เบิ่งสิจำตีนให้เนี่ย ตีนตีน
อืม
นี่เขากิน บ่กินบ่ได้มันค่าคอจังหน่อยมันเตะปากกินได้ตีนไก่เตะ แต่สิมาให้
นี่ก็พลิกเลย
กินนมบ่สักพ่อแล้วเขาเนี่ยสองปองนะ
เออมามาเตะปากมันก่อนอือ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 มามาเตะปากมันก่อนอืออืออือ
เฮ็ดลูกเฮ็ดแม่ไปกินตับไก่แล้วนะเราไปกินตับไก่เนาะ ลูกชายหลาไปกินตับไก่โอ้ลูกชายหลาก็ได้ เมื่อเช้าเองห้ามผูมาสิไปนั่นแหละ
เออนะเหรอ มือต่อไป เห็นมึงแหละ
สวัสดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง
เอว
พิจารณาสัก
พบกันไหม
แดง